ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WINTHAILAND นะครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเสื้อไทยดาวร้อยทุกท่านด้วยนะจ๊ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมตอนนี้ก็ 3,700 subscribe แล้ว ไปกันต่อ ข้ามตัดชีพแล้วบาทนี่ผมปล่อยแมงเงาเลย แต่ตอนออก จากบ้านโอ้ยกลัวกูอยู่ทุบพุทธเบิกพุ้ย ดึงกูรั่วเลยฮะมึง เราจะไม่ติดไฟแดงนะครับผม ไม่อยากไปทางนั้นหรอทางนั้นมันเดินปากกูอยากมันมีหนามมีอย่าง เป็นอย่างมากมันจะไม่ได้ซอยเด้ขันทางปลาแบบนั้น กูจะไปซอยเมือง บ้า เฮ้ยหนาว เอ้า มันไปไม่ได้ก็เนี่ยมันจอดต่ำเต็มมัน เฮ้ยรถคันนี้มันตมยังน้ำ จะเป็นหาอันได้เกี่ยวหรอกเว้ยแม่งรู้สึกว่าพอมัน เสียงแตกไหมเสียงมันแผดไหมเพิ่นว่าเสียงแผด คือขอยายแก้วพอดี มันไม่ได้แก้ว 7:20ไม่ต้องรีบ ทันอยู่แล้ว25 นาทีขนาดเมื่อวาน15 นาทียังทันเลย แต่มันจะได้ซัดไงถ้าขี่ธรรมดามันก็จะ เอาเวลานี่แหละประมาณ6-7 โมงกว่าเนี่ยออกจากบ้านเนี่ยพอดีเลยหอดปุ่นกันประมาณ30-40พอดีบ่ได้ฟ้าวบ่ได้ขี่เร็วบ่ได้เปลืองน้ำมัน ไฟแดงมีแค่สองหม่องเลย ที่มันจะหยุดเท่าใดก็หม่องนี้แหละ เพราะเขาบ่พาไฟแดงหรอก ถึงเราจะเป็นรถซิ่งแต่เราก็ไม่เคยฝ่าไฟแดงนะจ๊ะ ถ้าแบบไม่อันนั้นดีๆ ก็ขี่ตะกลางเลนแล้วนะพี่ ไม่หมอบไม่หมอบ ธรรมดาก็แรงได้ไม่ต้องหมอบ โอ้ยโคตรจะหนาว มันหนาวเด้อแถวนี้เป็นป่าเนาะ โคตรหนาวอ่ะ มากเดียวอ่ะไฟแดงมันบัว อ๋อขี่ออกกันอยู่วันนี้ เตเติ้ลเตเติ้ล ว้า <laughs> เฮ้ยมันเจ๊ง มันเอาแค่ตอนออกจากไฟแดงก็พอเราตอนนั้นจบบาย กดมันแหละ มันที่ทางตรงเนี่ยมันทางโค้งข่อยมาข้างโค้งข่อยคนมาข้างโค้ง มื้อนี้สิอยู่กับรายการอีสานพาทัวร์ครับผม รายการเอาปากกาสามพาทัวร์ โอ้ยไฟแดงอย่างวะไว้ทัว มันทรมานก็จริงแต่มันเท่อะบอกเลยอะ <laughs> มันค่อนข้างจะเท่เลยนะพี่น้อง เขียวเปี้ยง ตามด่านไม่ได้บุเขียวไปไหมเออ อย่ามาดิ แต่ก็ดังเหรอ <laughs> ดังอีกแล้วขอบคุณครับลูกป้า ปกติแต่ว่าดังไงดิ ขี่หมอบต่อขี่ยี่120 <laughs> ว้าววัดดอกปากทวนทวนเล็กกูหนาวคัก แม่มันนี่ หนาวอีดีเลย โคตรหนาวอ่ะ เฮ้ยหลุม ป๊าบหลบ หลบเราบ่นี่เหยียดเป็ดเลยหลุมมันของในตัวนี้ห้องนอกข้างนอกวันนี้หูแล้ว โอเครู้เรื่อง หลู่เหลืองหลู่เหลือง โอ้ยหนาว หนาวแบบนี้เราต้องขี่แบบกวนตีนซะหน่อย จำหำขี่รถ เออจำหำขี่รถคืออุ่นนะวะเออได้แท้ต้องเห็นสิตัวนี้บ้าเอ้ยบ่บอกกูจะที่แดกหามเลย โอ้หนาว หน้าหนาวปีนี้เธอบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไผ อากาศหนาวบ่ได้เฮ็ดให้คนตาย แต่ตอนนี้กูหนาวบ่ไปดอก <coughs> มันค่อนข้างจะเสี่ยง อยู่แถวนี้แหละเฮา โอ้ยหนาว โอ้ยหนาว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 อีนี่บ่ได้หนาวเย็นนี่นี่ โง่ของแท้นี่นี่บ่ได้เล่นนี่นี่ ลงไปอย่างก่อน <laughs> พ่อใหญ่นี่แม่ มันมวยหมองกลับรถด้วยนะ โอ้ยเจ้ากระไดเนาะไปยังฝ้าวอยู่บ่ได้เบิ่งเจ้าดอกคนหลายดอกไฟแดงอยู่คุณชนอยู่ โอเคผมเฮากะเดินทางกลับบ้านโอ้ยทำงานแล้วเมียเลิกงานแล้ว อ๋อเราลงไปอย่างวะผมก็เข้าใจเราเลยว่ะ โอ้หนาว ฟ้าโคตรหนาว เออหนาว ว่าเอ้ยคือหนาวแท้ ไฟแดงไว้เขียวดีกว่านี่ ทันบ่โอ้ ร้อย ทันแล้ว หาขวามันนี่ กูไปน้องลีน่าอยู่บักฮามึง แล้วจะไปทำไมล่ะไฟแดงกูไม่ไปใกล้หรอก บ่เขามันเจ้าดอกไปรถ <laughs> ผมเป็นคนหนึ่งเด้สิบ่แซงขวาเอ้ยแซงซ้ายแซงผมแซงขวาตลอด ไปหาซักผ้าซักแพรขีดหยอกขีดโซ่ไปอีกว่า ก็บ่ได้ไปใส่ดอกน้ำเขาดอกแต่ละมื้อแต่ละวัน ทำงานเลิกงานกลับบ้าน กูมันไฟเขียวกูละทางมาแม่ง เดาไว้ดีวะ เรื่องบางนี้โคตรหนาว โอ้ยเขียวอยู่บ่เก่ง ยังได้ที่ไปทันพี่น้องสามเทียมใช่ฮอด โอ้หนาว นี่ขนาดเสือหนาๆด้วยนี่ เนี่ยผมมักจะมาเสียงนี้มากกว่าทุบ มันตุ๊บตุ๊บตุ้มตุ้มผมไม่ค่อยมักไปเลย โอ้หนาว เป็นแหวน ต่อไปแล้วกันต่อไปเขาจะต้องดูแลจากภายนอก สั่งสติกเกอร์มาเติมแล้วครับผมรอแป๊บ ข้างในเห็ดเบิดเราตั้งว่าวเปลี่ยนแหวนเติมน้ำมันเครื่องไทยทุกอย่างเบิดเราน้ำมันวงมันเบรกไทยเบิดเราทุกอย่างเราผ่าวงผ่าเบรก ยาง นี่ มันสิใหญ่ๆจักหน่อยนะมันสิเรียนเดือดๆจักหน่อยแต่ว่าก็พอได้อยู่107 108อยู่สำหรับรถผมนะ แต่ว่าสำหรับเด่นโค้งเลยอย่างนี้หมอเลยล่ะ170พอดีแล้วสำหรับผมแล้ว เขาทาเลย ใส่อย่างไงบ่ใส่มาจะเอาความเท่ได้เอาความ นึกความนี่ ยางผมใส่กับไม่ยางเดียวแต่ผมใส่ตอนนี้ Pirelli Rosso Sport แบรนด์เดียวเลยที่ต้องอยู่ในช่องผมตลอดไป รถแม่หมอ โอ้ยหนาว โอ้กูว่าพอแล้วอีกเถอะเว้ย ก็จะบังเอิญเกินนะ จอดไปได้ เฮ้ยหนาว เดี๋ยวเราจะเดินไปนู่นเราเห็นเป้าหมายเราแล้ว เดี๋ยวกินตรงนู้น ใช่ปะไม่มีอันนี้ร้านนี้จำได้อยู่ โอ้หนาว ตกใจเบิดแม่งว่าข้างกู
มันจะมีไหมล่ะบอกเขามั่วซั่ว แม่ขออยู่ข้างล่างนะ
เจ้าบ่าวครับ เจ้าบ่าว110เรียบร้อยแล้ว
บ้านเขาเล่นปิดนะ น้องไปก็รู้อย่างนี้ มันไม่ได้ว่าเฟิร์มหัวแกคนนี้เจ้า
<laughs> เฮ้ยรถใครวะทำไมหล่อจังเลย ถ่ายรูปเขาเจ้าไว้ก่อนถ่ายรูปเขาเจ้าไว้ก่อน ตำรวจจังหารนี้เป็นมิตรกับประชาชนนะ บอกเลย ว่าอย่างนั้นเขาเจ้าก็ไม่ค่อยอันนั้นกับเราเท่าไหร่หนูใช่ไหมจะก็เดินของแกไป ไม่ได้สนใจเราเลย กูไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่แล้วกูไม่กลัวหรอก ถึงรถกูจะท่อดังรถกูจะแต่งแต่กูก็ไม่ได้ไปค้ายาไม่ได้ไปฆ่าคนตาย กูทำเพราะว่ากูรักกูชอบ เขาไม่สนใจหรอก หาจับขโมยจับยาบ้านะพี่เลื่อนยศเร็วกว่านี้เยอะ ต้องรอให้มันไฟเขียวก่อนเพราะว่ามันก็อยู่ห่างอยู่นะ ระยะนี้ ก็อันตรายอยู่ ไม่งั้นก็รอให้เขาเจ้าข้ามไปฝั่งนู้นก่อน เขาเจ้าไม่สนใจเราหรอก เราก็ขี่ธรรมดาเราก็ไม่ต้องขี่ซิ่งขี่ธรรมดาขี่ค่อยๆจุดๆๆไป มันไม่ยากเลยขี่ธรรมดาขี่ธรรมดาขี่เป็นไหมขี่ธรรมดา รถเสียงดังรู้ว่าเสียงดังรถแรงก็ขี่ธรรมดามันก็ไม่เป็นไรละ กูกำลังจะไปแล้วตอนนี้ไฟเขียวแล้วกูจะได้ขี่ธรรมดาไหมเนี่ยไฟเขียวพอดีเลย ไปแล้วครับพี่ไปแล้วครับ ไปแล้วครับพี่ไปแล้วครับ พี่ไม่ไปผมจะไปยังไงครับ กูก็ไปไม่ได้แล้วเขาจะไม่ไปเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนรอก่อน อ๋อรถตำรวจก็มารถกระบะก็มาเอาไปไปกูไม่ไปละ แต่กูเห็นอะไรแม่กูไม่ไปละ <laughs> กูอะไรจะไปเมื่อกี้กูไม่ไปละ กูรอก่อน กูรอก่อนก็ได้กูไม่รีบกูไม่รีบ กูซื้อของเสร็จแล้วไปเลยครับไปเลยครับพี่ไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมตามไปครับพี่พี่ไปก่อนเลยครับ พี่ไม่ต้องมาใกล้ผมก็ได้นะครับพี่พี่อยากไปที่ไหนพี่ก็ไปเลยครับ ผมไม่ค่อยอยากเจอพี่เท่าไหร่พี่ไปไกลเลยครับพี่ รอไฟเขียวก่อนรอไฟแดงก่อน รอบนี้ค่อยไป เฮ้ยพี่เช็คคันนี้มันคุ้นๆว่ะ เราก็ขี่ธรรมดาไม่ต้องรีบ ขนาดขี่ธรรมดาไม่ยังตดแบบบุ้ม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 ก็หึมใจเลย โอ้โหธรรมดาครับผมขี่ธรรมดา อันนี้เขาเอาเปิดอะไรวะเนี่ยน้องมิ้นช็อป โอ้ยสัตว์คนหนาว แม่งเอ้ยอิจฉาคนมีคู่เด้ขี่รถซ้อนท้ายก่อนเดียวกันเนี่ยกูเนี่ยหนาวจะตายแล้ว หนาวจะตายอยู่แล้ว หมอบไปเลยครับ แล้วก็หมอบให้มันตั้นไม่ต้องตั้นลมเลยให้มันลู่ลมไป รถเรามันก็น่ารักอยู่แล้ว อยู่กับเรามาโคตรจะนานแล้วคันนี้บอกเลย 75,528 กิโลอะตอนนี้ คิดว่ามันนานแค่ไหนล่ะ ตั้งแต่ปี15รถคันนี้ แต่จริงๆมันอยู่กับผมแค่ กี่ปีวะเดี๋ยวผมไล่ก่อน5 6 7 8 9 10 11 12 3 4อู้เกือบจะ10 ปีแล้วเหรอใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ของเรามันมาเจอกันตอนปี2025หรือ26ละ24 25เนี่ยประมาณนี้แหละ5 26 2 ปีกว่าแล้ว3 ปีแล้วรถคันนี้ จากไม่20,000กลายไม่70,000นะคิดดูขี่ขนาดไหน ใจไม่รักอย่าซื้อขี่นะผมขนาดมันไม่หมอบนะก็ไปทำให้มันหมอบก็ไปดัดแปลง ยกชงยกคองโคมขึ้นหน้าขึ้น ดันให้มันหมอบจะจ๋าไปเลย ให้มันทรมานตัวเองขับหลังปวดหลังไปเลย น้ำมันเครื่องมันก็น่าจะมาแล้วพรุ่งนี้หรือว่ามื้ออื่นนี่แหละรอดู ไม่มาก็ต้องไปไพศาลแล้ว ปลอดภัยไว้ก่อน เห็นไหมไม่ซัดมันก็ไม่เปลืองไงเลยมันก็เต็มถังเหมือนเดิม2 วันแล้วเนี่ย วันนี้เมื่อวานนี้ผมเติมไปวันนี้เอาพรุ่งนี้รอดูพรุ่งนี้มันจะลดกี่ขีด ปกติมันลดไปแล้ว 2-3 ขีดแล้ว2 ขีดแล้วเพราะว่าผมซัดไง ผมมีอะไรมาเล่นด้วยแต่ตอนนี้ผมไม่มีอะไรเล่นด้วยคุยแม่คนเดียวเนี่ยกู ก็ไปเรื่อยๆครับ ถ้าไม่มีใครมาสะกิด ไม่มีใครมาเล่นด้วยก็ไปคนเดียวนี่แหละแหม ไอเรามันก็ถนัดอยู่แล้วอยู่คนเดียว โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะตุ้มโอ้ยสุดยอดมากเลยลูกรัก ไม่รักได้ไงอ่ะอยู่กันมาขนาดนี้แล้ว ถ้าเองจะไปจริงๆอ่ะก็ขอให้เป็นยามาฮ่าเหมือนเดิม โอเค พอไปละบ๊ายบายเจอกันตอนนี้ <laughs> เจอกันพรุ่งนี้ลูกบ๊ายบายจ้า